ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาเที่ยว ที่พักตากอากาศบางปูนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อยู่เส้นเดียวกันกับเมืองโบราณนะครับ เส้นสุขุมวิทออกไปคลองด่านนะครับ บางปะกง ใครที่มีรถส่วนตัวก็ เข้ามาเที่ยวได้ครับ สะดวกสบายนะครับ หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ ใช้ GPS นำทางมาก็ได้ครับ สถานที่แห่งนี้จะเป็นของกองทัพบกนะครับ ก็จะเป็น สะพานยื่นออกไปนอก ทะเลนะครับ เป็นฝั่งเดียวกันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็จะเป็น สะพานยื่นออกไปมีร้านอาหารนะครับ เป็น ดูแลโดยกองทัพบกนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ เป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำนะครับ ที่อยู่ในทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็จะเป็นปูพวกปูพวกกุ้งพวกปลานะครับ จะเห็นว่าจะมีไม้ นะครับ บริเวณริมฝั่งนะครับ เพื่อไม่ให้ดิน ไหลลงไปในทะเลนะครับ แล้วก็ เป็นป่าชายเลนนะครับ ก็จะมีนกจากไซบีเรียนะครับ ประเทศจีนตอนเหนือ นะครับ ที่บินหนีหนาวมาเที่ยวมาพัก ที่อากาศอบอุ่นนะครับ บริเวณบางปูทุกปีนะครับ ช่วงที่นกจะมาก็จะเป็นช่วงพฤศจิกายนนะครับ ถึงเดือนเมษายนนะครับ ของทุกปี นะครับ ก็จะมีประชาชนมาดูที่นี่นะครับ มาให้อาหารนกนะครับ ก็จะเป็นพวกกากหมูพวก ธัญพืชต่างๆนะครับ ที่ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ เขานำมาขายให้นักท่องเที่ยวนะครับ ในราคาถุงละ10 บาทนะครับ นกพวกนี้ก็จะเป็น นกนางนวลนะครับ ปีกดำแล้วก็ปีกขาว แล้วก็นกนางนวลชนิดอื่นๆนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็น นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนช่วงเย็นนี้จะอากาศดีหน่อย เพราะว่า มันจะไม่ร้อนมากเกินไป แล้วก็ ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ กับ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ช่วงที่ผมมานี่ก็จะเป็นช่วง เทศกาล ชอบชิมนะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับ มาเปิด ร้านขาย ของบริเวณ ที่พักอากาศ ตากอากาศบางปูนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เยอะแยะเลยนะครับ สถานที่จอดรถก็โอเคนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียว สำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็ รีบมาเลยนะครับ ช่วงนี้พฤศจิกาถึงเมษายนนะครับ นกจาก ไซบีเรียนะครับ หนีหนาวมา พักตากอากาศที่บางปูนะครับ สาเหตุที่เข้ามาที่นี่เพราะว่า แถวนี้จะเป็น แหล่งน้ำที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับพวกป่าชายเลนต่างๆ
ข้าวไข่เจียว ร้านนี้น่า
ก็จะเป็นพวกอนุบาล สัตว์น้ำ ไปในตัวโดยอัตโนมัตินะครับ นกก็เลยมาที่นี่นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยครับ
โอ้ ประชาชน มโหฬาร
วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ น้องชายอดุลนะครับ พาเที่ยวนะครับ แล้วก็หลาน น้องอาทิตย์นะครับ แล้วก็แม่น้องอาทิตย์นะครับ พามาเที่ยว วันนี้เราไป3ที่ด้วยกัน มีวัดสมาน แล้วก็วัดโสธร แล้วก็ปิดท้ายด้วย ที่สถานที่ตากอากาศบางปูนะครับ
แม่ในมีติมบาย ข้างในนู่น จะไปให้อาหารนก แม่ก็ไม่ให้เนาะ
他们都是来这里来转弯。
อุ้ย โดนหน้า โอ้ใกล้ชิดมาก แทบจะชนหน้าเลย มา ใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ เออหนีมา เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามา
พอแล้วลูกพอแล้ว โอเค ถือดีๆถือดีๆ ถือดีๆ ถือนิ่งๆถือนิ่งๆพอแล้ว หันไปทางนี้หันทางนี้หันทางนี้ ใครเนี่ย ใคร โอ้มีนกเยอะเลย
โอเค บ๊ายบาย
จะล่วงตกน้ำนะ โอ้มีเรือด้วย เรือกำลังผ่านดวงอาทิตย์ไปแล้ว
มาไม่เอ็ดดี้
ครับ
อุ้ยมันน้ำมันกระเด็นใส่
จะอร่อย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพ่อบันทึกก่อน
แต่นั่งน้อยที่จะนั่ง
ไม่เอาไม่กลัวไม่กลัวไม่ไปใกล้ คอง มันก็จะคอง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  หน้าตาเฉย
<laughs> จริงจังเลย <laughs> มากินงับเลย
ประหยัดแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าถ่ายรูปทันเนาะสวยมากเลย
โรนี้มันจะกินเปล่า
ของพ่อไหมอ่ะ
เอาโรดู เนี่ยมันมาแล้วนี่
จะอร่อย
ดูเขาจะมากินไหม เขาจะมาไหมนั่น
ก็อยู่มือ
มันเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพวิดีโอได้
ดูหน่อย
จะยืนตรงนั้นหน่อยพ่อ เอาเขาไปยืน อย่าของลุงพังนะ
มาพ่อถือกล้องถ้างั้นมันจะตก
พ่อถือกล้อง
ดูตรงข้างล่าง
ตรงข้างล่างนี้ใช่ไหม
ระวังตก
พ่อถือช่วยพ่อถือด้วยเดี๋ยวร่วง มาพ่อถ่ายด้วยลูก
ที่ตาไหน
ไม่ได้เดี๋ยวร่วงครับพ่อจับด้วย หาที่กดหาที่กด
นี่อะไร ตายแล้ว
กดถ่ายยัง
กดถ่ายแล้ว
ตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้ามา